สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอย SIAMSOMDEJ ไทยแลนด์อมูเลตวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมทุกท่านได้เข้ามาทำความเข้าใจและเรียนรู้ถึงพระเครื่องไทยนั้นแบ่งแยกออกเป็นกี่ประเภท มีวัสดุชนิดใดบ้างที่นำมาสร้างพระเครื่องในแต่ละยุคแต่ละสมัยลำดับแรกๆนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพระเครื่องนั้นมีวัตถุประสงค์ในการสร้างคือสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา แล้วก็เป็นของบูชาติดตัวสวมคล้องใส่ไปในสถานที่ต่างๆ แล้วทั้งยังเป็นมรดกทางด้านจิตใจ สื่อถึงสัญลักษณ์ของความศรัทธาในครูบาอาจารย์ และบวรพุทธศาสนาของชาวพุทธทุกคนทุกยุคทุกสมัย และในโอกาสนี้พระเครื่องนั้นแบ่งแยกออกเป็นหลายยุคหลายสมัย ในลำดับแรกนั้นเราจะนำเสนอเป็นลำดับแรกคือพระเนื้อดินที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในบรรดาพระเครื่องไทย มาเริ่มที่พระประเภทแรกนะครับคือพระเนื้อดิน พระเนื้อดินนั้นแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆในการสร้างพระในยุคของพระเนื้อดินเป็นเนื้อองค์ประกอบหลัก ยุคที่ 1 ก็คือยุคของหริภุญชัย พระรอดลำพูนทุกยุคทุกสมัยมีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของหริภุญชัย จึงเป็นพระที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาพระเนื้อดิน อธิบายโดยสังเขปนะครับ คือส่วนผสมของพระที่มีการสร้างขึ้นในยุคของพระเนื้อดินเป็นหลักนั้น ก็คือการใช้ วัตถุดิบที่ได้มาจากดิน วัตถุดิบหลักๆของการใช้ก็คือการทำเนื้อดิน มาผสมผสานกับ กลุ่มน้ำว่านครับ กลุ่มน้ำว่านแล้วก็กับพวกรางรัก เพื่อผสมผสานองค์พระให้มีความหนึกนุ่มสามารถปั้นเป็นก้อนได้ การกดบล็อกแม่พิมพ์ที่ทำมาจากไม้ ดิน หิน และก็โลหะ แล้วขึ้นอยู่กับอาณาจักรแต่ละอาณาจักรมีความชำนาญในการแกะบล็อกแม่พิมพ์แบบไหน แต่ส่วนมากจะแกะบล็อกแม่พิมพ์มาจากหินนะครับ มีเหล็กบ้างเป็นบางครั้งบางคราวขึ้นอยู่กับวาระการสร้างที่เป็นวาระการสร้างของวังหรือว่าทางวังหลวง เขาเรียกว่างานของช่างหลวง การผสมผสานพระจึงมีรูปร่างของการผสมเนื้อหามงคลก็คือหินแร่มงคลต่างๆนำมาผสมผสานเนื้อพระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคโบราณของครูบาอาจารย์ท่านได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญมาผสมในการสร้างพระพร้อมกับน้ำยางว่านต่างๆที่พอริผุดขึ้นมาให้เราเห็น ในรูปร่างของการพิจารณาโครงสร้างขององค์พระแล้วเราจะดูถึงความละเอียดของพระเป็นหลัก ความละเอียดของพระนั้นมันจะบอกถึงสถานะความเก่าขององค์พระว่าพระนั้นมีความเก่าในรูปแบบของ หลักธรรมชาติเป็นเช่นไรนะ ลักษณะความละเอียดหรือว่าความหยาบนั้นจะปรากฏให้เราเห็นในรูปแบบของพระที่มีอายุค่าของอายุค่าของกาลเวลาก็คือลักษณะของความหยาบนั้นจะขึ้นอยู่กับโครงสร้างการสร้างแบบโบราณ พระที่มีอายุพันปีนั้นจะมีรูปร่างของความเก่าขององค์พระที่มีความลักษณะของความหยาบอยู่ในองค์พระ มีแร่หินแร่ต่างๆหินแร่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนเพราะมีความใหญ่ ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีการสร้างที่ไม่ได้ผ่านการกรองหรือว่าร่อน เป็นไปตามกระบวนการสร้างแบบยุคโบราณนะ สิ่งที่นำมาให้เราเห็นก็คือรูปร่างของหินแร่ดอกมะขามหินแร่ดอกมะขามนั้นปรากฏให้เราเห็นอยู่ในทั่วองค์พระทั่วทั้งองค์พระ ปริมาณที่มาก ขึ้นอยู่กับจำนวนที่นำมาใส่ในองค์พระ นะคราบยางรักที่แห้งเสื่อมสภาพมีน้ำว่านโพยผุดขึ้นมารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ต้องเกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นในพระที่มีอายุในรูปแบบของความเก่า ลำดับที่2คือลำดับถัดมาก็คือพระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของสุโขทัยพระยุคสุโขทัยนั้นประกอบด้วยพระที่มีความหลากหลายทางกายภาพ นะครับก็คือพระกลุ่มพระกำแพงพระกำแพงลีลาพระกำแพง ลีลาเม็ดกระหนุนพระกุกำแพงเพชร พระพิษณุโลกที่เป็นพระพิมพ์นางพญา และก็พระผงสุพรรณที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของ สุโขทัย ยุคสุโขทัยนั้นเป็นยุคที่มีการสร้างพระขึ้นในหลากหลายภูมิภาคซึ่งอาณาจักรของ สุโขทัยนั้นเป็นอาณาจักรที่ มีความยิ่งใหญ่อยู่ในยุคของสุโขทัยองค์ถัดมานั้นเราจะมาดูองค์พระที่เป็นพระกำแพงพระกำแพงพระลีลาพระกำแพงนั้นหลักการวิเคราะห์ก็คือเราวิเคราะห์ที่โครงสร้างของเนื้อพระที่มีความหยาบน้อยลงนะครับความหยาบน้อยลงก็คือลักษณะของเนื้อหาดินที่มีการกรอง หรือผ่านกรรมวิธีที่ดีขึ้น ผ่านการลักษณะของการดูหรือว่าการกรองดินเนี่ยมีลักษณะการกรองดินที่ละเอียดขึ้นผ่านกรรมวิธีการสร้างที่มีความพิถีพิถันคราบน้ำยางรักก็ยังมีส่วนของการผสมเนื้อหาในเนื้อหาพระเช่นเดิม น้ำว่านปรากฏให้เราเห็นแร่ดอกมะขามมีกระจัดกระจายแต่มีขนาดเล็กลง มีขนาดเล็กลงมันเป็นรูปแบบของการสร้างพระแบบโบราณในยุคของ สุโขทัยมีรูปร่างของพระหรือลักษณะของหินแร่ดอกมะขามที่ปรากฏให้เราเห็นเป็นกระบวนการสร้างและเก่า ยุคถัดมานั้นเป็นยุคของการสร้างขึ้นในยุคของสุโขทัยเช่นเดิมก็คือลักษณะของพระที่เป็นพระพิมพ์พิษณุโลก เป็นเนื้อพระที่ มีความละเอียดมากขึ้นนะครับลักษณะของความละเอียดของเนื้อพระที่มีความละเอียด แต่ก็ยังมีรูปร่างของ พระที่มีความเก่าในรูปแบบของความเก่าในกระบวนความเก่าขององค์พระที่มี คราบยางรักน้ำว่าน ผุดแห้งตามธรรมชาติผุดแห้งตามธรรมชาติในรูปแบบเดียวกันก็คือลักษณะของพระที่แกะแห้งเก่าแร่ดอกมะขามปรากฏให้เราเห็น ยังตามขึ้นมาให้เราเห็นหรือว่าปรากฏให้เราเห็นเช่นเดิมนะครับลักษณะของการผสมผสานเนื้อพระที่มีความเก่าในรูปแบบของ กุ สุโขทัย ลักษณะองค์ต่อมาก็คือ เราพิจารณาพระอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพระที่มีการสร้างขึ้นในยุคสุโขทัยเช่นเดียวกันแต่เป็นพระพิมพ์สุพรรณบุรีก็คือพระผงสุพรรณลักษณะของเนื้อพระผงสุพรรณนั้นจะมีความละเอียดมากขึ้นความหยาบในเนื้อพระจะมีความหยาบน้อยลง หลักการสังเกตเนื้อพระที่มีความหยาบน้อยลงคือลักษณะของเขาเรียกว่า นวัตกรรมการสร้างพระโดยการใช้ดินเป็นตัวหลักคราบน้ำยางรักน้ำว่านก็ยังมีติดตามกันมาเป็นช่วงๆก็คือลักษณะของคราบยางรักน้ำว่านที่แห้งสนิท ปรากฏให้เราเห็นรูปแบบของการสร้างพระที่ แบบโบราณ ยุคถัดมาเป็นยุคอยุธยาตอนต้นก็คือยุคของอยุธยาในช่วงของพระสมเด็จพระนเรศวรนะครับมีการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาแล้วก็มีการสร้างพระขึ้นหลากหลายพิมพ์ทรงหลากหลายขนาดหลากหลายครูบาอาจารย์แต่ก็เน้นหนักไปทางด้านการใช้เนื้อดินเป็นตัวสร้าง จะมีรูปร่างของเนื้อพระที่ มีความหยาบน้อยลงคือดินจะกรองมากขึ้นลักษณะดินกรองเป็นดินกรองที่มีความละเอียด มากกว่าในยุคของสุโขทัยยุคอยุธยานั้นจะมีลักษณะของดินที่ละเอียดขึ้นนะครับกรรมวิธีของดินนั้นเป็นลักษณะของดินกรองโบราณ ที่เขานำมาทำเครื่องปั้นดินเผาในราชสำนัก ในครัวเรือนนำมาประยุกต์ในการสร้างพระในรูปแบบการสร้างพระเครื่องปั้นดินเผาก็คือนำพระนั้นทำมาจากดิน มีหินแร่ นะครับลักษณะของหินแร่ที่ปรากฏให้เราเห็นคือลักษณะของหินแร่ศักดิ์สิทธิ์หรือหินแร่มวลสารที่ครูบาอาจารย์ได้รวบรวมมาใส่ทำให้พระนั้นมี พุทธคุณในตัวเอง พร้อมข้าง การเหี่ยวย่น ลักษณะของการเหี่ยวย่นของเนื้อพระที่มีความละเอียดมากขึ้นนั้นเป็นการผสมน้ำประสานน้ำว่านและยางรักที่มากขึ้นและความละเอียดมากขึ้นในเนื้อหาของพระที่มีความละเอียดมากขึ้นทำให้มวลสารหรือโครงสร้างที่เป็นอินทรีย์สารนั้นยุบตัวได้มาก พอเกิดการยุบตัวทำให้พื้นผิวของพระนั้นขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อคล้ายกับผิวมะกรูดคล้ายกับผิวมะกรูด ตัวนี้คือจุดลักษณะของลักษณะวิธีการสังเกตเนื้อหาพระที่มี มวลสารหรือว่าหินแร่ศักดิ์สิทธิ์ผสมผสานอยู่โครงสร้างพระจึงมีการยุบตัวยุบยับย่นเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ถัดมาก็เป็นยุคของอยุธยาเช่นเดิมครับจะเป็นกิ่งคลองตะเคียนก็คือเป็นอีกยุคหนึ่งของอยุธยาตอนปลายนะครับยุคอยุธยาตอนปลายเข้าสู่ปลายยุคอยุธยาครับ ยุคอายุที่มี300กว่าปี400ปีนะครับเราพิจารณาโครงสร้างของเนื้อพระเห็นไหมครับลักษณะของโครงสร้างเนื้อพระนั้นจะมีความละเอียดมากขึ้น ร่องรอยความละเอียดของเนื้อดินมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ กลุ่มของคราบน้ำยางว่าน น้ำยางรัก เพิ่มปริมาณมากขึ้นทำให้เนื้อพระนั้นมีความเหลว หรือว่านุ่มเนียน คราบของ การเหี่ยวย่น เป็นลักษณะของการเหี่ยวย่นที่เป็นรูปมิติ ที่อยู่ในลักษณะของความเหี่ยวย่นที่เป็นร่องเป็นรอย คล้ายๆกับเปลือกไม้ที่มีความ เก่าหรือว่าการคายของความชื้นที่เกิดขึ้นในเนื้อพระ และสิ่งที่ตามมาก็คือกลุ่มของแร่ดอกมะขาม ในแร่ดอกมะขามนั้นเราจะมักจะพบอยู่ในพระที่เป็นพระเนื้อดินนะ แร่ดอกมะขามเราจึงเจอเป็นจุดพิจารณา เราเรียกว่าจุดเด่นๆจุดพิจารณาเด่นๆที่จะมีเกิดขึ้นในพระเป็นพระเนื้อดิน อยู่ในกลุ่มของพระเนื้อดินก็คือกลุ่มแร่ดอกมะขาม แร่ดอกมะขามนั้นผสมผสานอยู่ในกลุ่ม ของดินทั่วประเทศในประเทศไทยก็คือดินแดงที่มีการนำมาใช้ทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็ยุคสุดท้ายของการสร้าง เป็นพระยุครัตนโกสินทร์ครับเป็นยุคของการสร้างขึ้น สร้างพระในการใช้หลักการความเชื่อ ที่มีการนำพระเครื่อง มาผสมโดยการนำเนื้อดิน มาสร้างพระ พร้อมทั้งแกะบล็อกแม่พิมพ์มาจากหินดินแล้วก็โลหะ มีโครงสร้างพระที่มีความชัดเจนมากขึ้น พระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์นั้น เรามาดูความละเอียดขององค์พระกันว่าพระนั้นมีความละเอียดมากขึ้น หรือว่าน้อยลง พบกระบวนการเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง ในองค์พระ นี่คือลักษณะของพระที่ มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์ก็คือยุคของ กลุ่มของหลวงพ่อปาน พระหลวงพ่อปานมีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของ รัตนโกสินทร์ และรัตนโกสินทร์ก็จะเห็นรูปร่างของเนื้อพระที่มีความละเอียดมากขึ้น ละเอียดมากขึ้นไปกว่าเดิมก็คือรูปร่างของเนื้อพระ หรือรูปร่างของดิน โครงสร้างของดินมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ ลักษณะของโครงสร้างดินมีความละเอียดมากขึ้น กลุ่มของน้ำว่านก็ยังตามมาอีก ก็คือคราบน้ำว่านเป็นส่วนผสมของการตัวประสานเนื้อหายางรักใช้น้อยลง ใช้น้ำว่านมากขึ้นทำให้เกิดแรงตึงที่น้อยลง พอเกิดแรงตึงที่น้อยลงนั้นทำให้เหี่ยวกว่าลักษณะของความเหี่ยวย่นคล้ายๆกับพื้นผิวของเนื้อคนหรือว่าเนื้อผิวหนังสัตว์ มีการเหี่ยวย่นไม่เฉพาะเจาะจง แต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันหรือจุดลักษณะเด่นก็คือหินแร่ดอกมะขามเห็นไหมครับลักษณะของหินแร่ดอกมะขามหินมวลแร่มวลสารต่างๆ ผสมมากขึ้น แล้วกลุ่มของเนื้อหาที่เป็นเนื้อดินที่อยู่ในยุครัตนโกสินทร์มักจะเจอพวกแร่โลหะ โลหะมีค่าที่ผสมผสานอยู่ เป็นการบอกถึงสถานะการผสมผสานว่าการนำเอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเขาเรียกว่ามีราคามาผสมผสานในเนื้อพระ นี่คือหลักการวิเคราะห์พระโดยการใช้ข้อมูลเชิงลึกหรือว่าข้อมูลที่ชั้นพื้นฐานในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของการสร้างพระก็ดี แล้วก็วัตถุดิบที่นำมาสร้างพระ เช่นเดียวกันกับการพิจารณาพระโดยการแยกแยะกลุ่มของสถานะความเก่าของพระว่ามีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคไหนบ้าง ก็คือลักษณะของพระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของ หริภุญชัยเป็นยุคแรกนะครับเป็นยุคแรกที่มีอายุมากที่สุดก็คือยุคของหริภุญชัยอยู่ในกุพระลำพูนทั้งหมด มายุคที่2ลำดับที่2ก็คือยุคของ กลุ่มของพระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของสุโขทัย ยุคที่3ในพระเนื้อดินก็คือกลุ่มของพระอยุธยา ยุคที่4เป็นพระที่มีการสร้างขึ้นอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์ ความสำคัญของพระทั้ง4ยุคนั้นสอดคล้องกันก็คือลักษณะของเนื้อดินเผา ส่วนผสมหลักของเนื้อดินเผาก็ประกอบด้วยยางว่านน้ำว่าน108นะครับน้ำยางรักหินแร่มวลสาร แล้วก็ผงมวลสารสำคัญที่เกจิอาจารย์ได้นำมาผสมใส่ นี่คือจากการวิเคราะห์และข้อมูลในการพิจารณาพระ เราต้องพิจารณาจากเนื้อพระแล้วก็ประวัติศาสตร์การสร้างพระ จนไปถึงกรรมวิธีการสร้างเพื่อเราจะเข้าใจถึงกระบวนการสร้างพระแบบโบราณ นี่คือหลักวิธีการดูโดยการใช้หลักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติในรูปแบบของ SIAMSOMDej นะครับ SIAMSOMDej โดยผมอาจารย์บอย SIAMSOMDej ขอจบข้อมูลการวิเคราะห์พระหรือว่าการให้ข้อมูลของพระเนื้อดินเพียงเท่านี้สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ